สวัสดีครับ ผมนาย Yod Titer สกุล รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สาขาคหกรรมศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รูปแบบการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนและการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งสำคัญในกระบวนการเรียนการสอนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือการสร้างทักษะด้านต่างๆ ที่จำเป็นแก่ผู้เรียนอย่างรอบด้าน แน่นอนว่าทักษะเหล่านั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการฟังเลคเชอร์เพียงอย่างเดียว ผู้สอนจึงต้องปรับบทบาทจากการถ่ายทอดความรู้เพียงฝ่ายเดียว มาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์จากการเรียนรู้อย่างครบถ้วนรอบด้าน ผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควรเป็นผู้นำที่มีความยืดหยุ่นร่วมมือทำวิจัย รู้สไตล์การเรียนรู้สำหรับผู้เรียนของตนหลายหลายรูปแบบโดยเฉพาะกับผู้เรียนที่มีความสามารถแตกต่างกัน โดยเน้นหลักการพัฒนาผู้เรียนดังนี้ ความร่วมมือเป็นทีม การคิดเชิงวิพากษ์ การนำเสนอ การเขียน การใช้เทคโนโลยี ความเป็นพลเมืองที่ดี การเรียนรู้ในอาชีพ และเนื้อหาความเรียนรู้ บทบาทของผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญสามประการ หนึ่ง เป็นผู้อำนวยความสะดวก สอง เป็นผู้แนะแนวทาง ช่วยให้นักเรียนสามารถสร้างสิ่งที่มีความหมายของตนเอง สาม เป็นผู้เรียนรู้ร่วมหรือผู้ศึกษารวม กล้าศึกษาในสิ่งที่ตนเองไม่ถนัด ให้ความร่วมมือกับครูคนอื่น ผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอล Teacher หนึ่ง มีประสบการณ์การเรียนรู้แบบใหม่ สอง มีทักษะการค้นหาความรู้ได้ตลอดเวลา สาม การขยายผลของความรู้นั้นสู่นักเรียน สี่ สามารถเลือกเนื้อหาที่ทันสมัย ห้า เป็นนักประเมินที่ดี หก เป็นผู้ใช้ปลายทางที่ดี เจ็ด สามารถใช้เทคโนโลยีสร้างบทเรียนและเนื้อหา แปด สามารถระดมความเห็น ทำข้อตกลงร่วมกัน เก้า มุ่งประสิทธิภาพและประสิทธิผล เช็คลิสต์ ห้า ข้อในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้จากเป้าหมายของผู้เรียน สอง เริ่มจากความสนใจของผู้เรียน สาม ต้องมีการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดทักษะ สี่ ใช้เทคโนโลยีช่วยสนับสนุนในการขยายผล ห้า เห็นผลงานเพื่อวัดผลจริง สรุป การศึกษาที่มีความยืดหยุ่น สร้างสรรค์ ท้าทาย และซับซ้อนนั้น เป็นการศึกษาที่ทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยสิ่งที่มีความท้าทาย สร้างสรรค์จินตนาการ รวมทั้งโอกาสและสิ่งสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ น่าตื่นเต้น อยากรู้อยากเห็น ซึ่งโรงเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นหลักสูตรที่เน้นให้นักเรียนได้สัมผัสกับความเป็นจริง หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และไม่จำกัดอยู่แต่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่นักเรียนสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าได้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และครูนักเรียนสามารถที่จะเชื่อมโยงเนื้อหาเข้าสู่ขุมคลังแห่งความรู้ทั่วโลก ครูเองจะเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ไปเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำ ส่วนนักเรียนเองก็จะเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้คอยรับความรู้เพียงอย่างเดียวไปเป็นผู้ที่ต้องศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลและปฏิบัติด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้เพื่อสร้างองค์ความรู้อย่างยั่งยืน และเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการเรียนรู้ตลอดเวลาจนเป็นวัฒนธรรม